การพัฒนารถถังหนักโซเวียตขั้นสูง เริ่มขึ้นในช่วงต้นปี 1945 กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่โดดเด่นหลายกลุ่ม ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการนี้ และร่วมกันพัฒนารถถังหนักรุ่นใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีล่าสุดทั้งหมด และประสบการณ์ทางทหารมากมายในการออกแบบรถถังหนัก หลังจากสร้างต้นแบบขึ้นมาแล้วหลายคัน และทดลองเครื่องยนต์ อาวุธยุทโธปกรณ์ และระบบช่วงล่างแล้ว ยักษ์เหล็กก็ได้ถือกำเนิดขึ้นและตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า Object 260 ขึ้นมา โดยมีชื่อเล่น IS-7 รถถังหนักนี้มีน้ำหนักถึง 68 ตัน โดยมีการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลของกองทัพเรือ ที่จะพาสัตว์ประหลาดนี้วิ่งไปได้ความเร็วสูงสุดถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถถังติดอาวุธด้วยปืนใหญ่ไรเฟิลอันทรงพลังขนาด 130 มิลลิเมตร พร้อมกับการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ และมีปืนกลทั้งหมด 8 กระบอก โดย 2 กระบอกจะเป็นปืน KPV ลำกล้องยาวขนาด 45 มิลลิเมตร และปืน RP46 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร 6 กระบอก ชุดเกราะของ IS-7 เป็นคุณสมบัติหลักที่มีค่าการป้องกันสูง พร้อมกับโซลูชันเทคโนโลยีขั้นสูงหลายประเภท ซึ่งบางส่วนได้ถูกนำไปต่อยอดและพัฒนาใช้กับรถถังที่ทันสมัยกว่าได้สำเร็จ การทดสอบเกราะของรถถัง IS-7 มันถูกยิงด้วยปืนหลายกระบอก รวมไปถึงปืนใหญ่เยอรมันขนาด 128 มิลลิเมตรของจักไทเกอร์ และปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร S70 ของรถถัง IS-7 เอง แต่ก็ไม่มีกระสุนใดที่สามารถเจาะเกราะรถถังได้ ด้วยการโจมตีด้านหน้าตัวรถแม้จะอยู่ในระยะใกล้ก็ตาม แต่ก็น่าเสียดายที่รถถังนั้นมีราคาที่แพงมากสำหรับประเทศที่กำลังฟื้นตัวหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 และการที่จะผลิตรถถังเป็นจำนวนมากนั้นมีปัญหาเนื่องจากเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากเกินไป การขนส่ง IS-7 ขนาดยักษ์นั้นซับซ้อนมาก ต้องใช้ชานชาลาพิเศษทางรถไฟ และน้ำหนักของตัวรถก็เกินน้ำหนักในการบรรทุกสูงสุดสำหรับสะพานส่วนใหญ่ของโซเวียตในยุคนั้น หลังจากที่สร้างตัวต้นแบบขึ้นมาหลายคัน แต่สุดท้ายโครงการก็ถูกปิดตัวลง